มั่นใจอีแปะ แต่มันจะเปียกแล้วมันก็จะรู้สึกไม่ไม่มันบางมาก แย่
มันจะรู้สึกแบบเหมือนอะไรมาเกาะอ่ะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันแล้วคะ
ริมแม่น้ำเมยครับผม จะข้ามฝั่งไปทางพม่าครับผม
ค่ะขอขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่าจากทริปที่แล้วที่พี่วัดได้มีโอกาสมากับครั้งนี้มันมีความต่างกันยังไงบ้างคะ
เอ่อทริปที่แล้วนี้มาอากาศมันหน้าหน้าหน้าร้อนนะฮะมันก็เลยมันน้ำในแม่น้ำเมยนี่ค่อนข้างแห้งเดินผ่านข้ามไปฝั่งพม่าได้เลยแต่รอบนี้มานี่น้ำหนักมาก
ค่ะ มาพร้อมกับความเย็นชุ่มฉ่ำ
นะฝน ใช่ใช่ได้มาเจออีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็คงจะดูอีกแบบหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเราไปชมกันที่นู่นนะคะ ว่าจะมีในเรื่องของพิธีกรรมยังไงบ้าง
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวตามไปชมกัน
ครับ
ตามไป
ครับ
ค่ะ
ชมครับ
ครับ
นะ
เขาไม่ยอมลงมาเดี๋ยวมันลงข้างหน้าแล้วนะ
ของของอะไร
เป็นไงครับอาจารย์กล้วยแขกอาจารย์ลูกเจี๊ยบ เป็นไงบ้าง เป็นไงเอ่ยตอนนี้
บรรยากาศตอนนี้นะคะฝนตก
ครับ
ฉ่ำมากเราจะข้ามฝั่งกันนะคะ
ชุ่มฉ่ำ โอเค
เดี๋ยวเราจะเตรียมของนะคะที่จะไปร่วมในพิธีกันนะคะผลไม้รากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ครับ
แล้วดูสถานที่เดินค่อนข้างที่จะ ให้มีความระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
อืม
มาพร้อมตอนนี้ฝนก็ยังตกโปรยปลายอยู่เดี๋ยวเราเตรียมเดินทางกันค่ะ
ครับ โอเคเจอกันจ้ะ
เลยค่ะ ได้บุญหนักมากเลยค่ะ
ครับ
สมบุกสมบันในการมา
ครับ
ค่ะ ดีใจมากค่ะที่วันนี้ได้มาร่วมบุญด้วยค่ะ
ครับครับผมครับ
มามามา
อย่าเบรกอย่าเบรกนะ ไหวนะ
ลงไหม
ไม่ไม่ไม่ อุ้ยสุภาพบุรุษอ่ะ เทพบุตรมาแล้ว ขอบคุณนะคะ
โอ้
เทพบุตรขอบคุณค่ะ
อุ้ยแรงเขาเยอะ
หล่อมากเลยเทพบุตร
อ๋อไปได้ละด่านนี้
เขาดีมากเลยเห็นเปล่า เขาโคตรได้บุญเลยอ่ะ
เมื่อกี้ นี่คือระหว่างของการเดินทางนะคะ เราจะเห็นว่า โชเฟอร์ของเรา นี่นี่เขาขับมาเขาเขาขับ บี เอ็ม มาก่อนนะ คนนี้เขาขับ บี เอ็ม มาก่อน
บอกกงนี่ขาสั่นเลยนะเตรียมเทเลย
เขาเก่งมากอ่ะ
นี่ถ้าไม่ได้คนตะกี้อ่ะ
นั่นไงปรันปรันเดินคู่กับเด็กคนนี้
บาลานทำไมมงกุฎบาลานแปลกๆอ่ะ มงกุฎที่หัวแปลกๆ ธรรมดาก็ต้องรัศมีกลมๆไม่ใช่เหรอ
เด็กดูท่าทางขยันน่าดู
เนี่ยเนี่ยดีมากเลยเร็วเร็วเร็วจะไหลแล้วโอ
น่ะ มามาหนึ่ง้
เก่งจังเลย
เอาละค่ะอันนี้เป็นทางขึ้น อันนี้พื้นนะคะ
เก่งอ่ะ
เฮ้ยลงไหมอ่ะ
ลงลงก่อนดีกว่าไหม
เออลงไหม ไม่ต้องลง
อะไรนะเพราะว่าอะไร ไม่ขวาขวา นี่ค่ะเพราะว่ารถยางแบนค่ะเขาก็เลย ขมแมวพุงไว้ค่ะสาว
ไม่ไม่ลงไปก่อนดีกว่าไหม จะไม่ถอยแล้ว บอกไม่ต้องลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมาลงลง
พี่วัดเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับทริปนี้และมันเจอสมควรเลยล่ะไม่เคยมาแบบนี้มาก่อน
ครับอิ่มบุญไหมฮะ
<laughs> ได้พูนมากเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เต็มที่เลยครับผม
ครับ
เอาคิดถึงสมัย สมัยเรียนนักเรียน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ข้างหน้ามีกำบังก่อน อันนี้จะรักกัน
ไม่ได้
อ่ามาเลยอ่า
บ้านเราเขาเรียกหมูที่พาใช่ไหมพี่
ไปด้วยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไปด้วยไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไปด้วย โอ้ ไปต่อเกือบตกรถ เอาลงลงลง
ก็วันนี้ เราบุกพม่ากันนะครับ ดูจากสภาพก็สุดยอดแล้วนะครับ คืออยากจะบอกว่าทางเดินไม่มี นั่งรถอีแตนมาล้วนๆต้องยอมรับว่าครั้งนี้ครั้งแรกในการขึ้นรถอีแตน
ครับ
ระหว่างทางเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ระหว่างทางก็ได้ชมบรรยากาศบ้านเรือนของชาวบ้าน แล้วก็ใช่แล้วก็ลุ้นตลอดทางว่ามันจะผ่านไหมมันจะขึ้นได้ไหม
<laughs> พอพออาจารย์โอเล่ลงไปคนเดียวขึ้นได้เลย
ฉลิวเลยเออฉลุยเลย
ช่วยเข็นช่วยเข็น
ใช่ใช่รู้สึกจะมีสองคนอาจารย์โอเล่กับอาอาจารย์รุธช่วยกันเข็นนะครับ
อาจารย์ลูก ช่วยกัน
โอ้โหมีทั้งตกลมมีทั้งขึ้นเรือ
โอเค ดีครับดีนี่คือบุญกุศล
สุดยอด
นะครับ มิงกะลาบามิงกะลาบา
เป็นยังไงบ้างยาย
มิงกะลาบา มิงกะลาบา เป็นไงครับอาจารย์กบยางแบนใช่ไหมครับ
รถยางแบน รถยางแบนเข็นโดดเข็นสามรอบเลยค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อเป็นไงบ้างครับบุญกุศลมากมายนะ
เหนื่อย เหนื่อยมากเลยค่ะ
ครับ
ลุ้นน้องมันสองคนเพราะรถมันไหลลงอย่างเดียว
<laughs>
จากฝน
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในพระพุทธศาสนา การสร้างบารมีเรามาวันนี้ มารไม่มีบารมีไม่เกิด มารไม่มีบารมีไม่แก่ ดังนั้น ให้ทุกท่านรักษากำลังใจเอาไว้ ให้กำหนดจิตนึกถึงองค์พระ นึกถึงบุญที่เราพร้อมใจกันมา บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย กำหนดจิตเทิมเทพพรหมเทวาทุกๆชั้นฟ้า ทุกๆชั้นดิน ทุกรูปทุกนาม ตลอดทั้งสามแดนโลกธาตุ ตลอดทั้งแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล มาร่วมโมทนาในพิธีบวงสรวงสมโภชพระเจดีย์สองแผ่นดิน ที่เราท่านทั้งหลายได้เป็นต้นศรัทธาได้ร่วมสร้าง ประกาศวันนี้เราประกาศ ให้สะเทือนเรือนลั่นตลอดสามแดนโลกธาตุ ว่าเราได้ทำเสร็จแล้ว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา พระพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าบังเปิดโลก พระธัมมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดด้วยโลกวิทูวิโสทายินะโมพุทธายะ มะอะอุปสิทธิเม น้อมจิตนะ